Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวนะคะวันนี้อยู่กับแม่หมอพิมฟ้าแล้วก็แม่หมอพิมฟ้าคนเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะน้องรุ่งได้สละเรือไปเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันมีดวงของคนราศีธนูซึ่งเป็นราศีพิมพ์อะเนาะเขาบอกว่าอยากจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเช่นอาจจะมีเพื่อนใหม่มาทำงานด้วยหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเนาะส่วนน้องลุงที่เป็นตัวแทนชาวราศีมีนเนี่ยเขาก็จะมีดวงประมาณว่าเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานลาออกหรืออะไรสักอย่างคือหลังจากเราอัดดวงกันไปเสร็จแล้วเนี่ยพี่ตั้มคุณโปรดิวเซอร์ของเราก็เดินมาบอกว่าพิมพ์สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่พิมพ์จะต้องอัดคนเดียวแล้วนะพิมก็แบบอ้าวเพิ่งอ่านดวงไปเมื่อกี้เองอ้าวเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 1-7 มีนาคมเนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีดาวย้าย2ดวงเนาะแต่สัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่มีดาวย้ายเลยสักดวงนะคะมันเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่มัน continue จากสัปดาห์ก่อนแหละว่ามันขยับไปในทิศทางไหนมันจะโอเคไหมเนาะวันนี้เราก็จะมาคุยกันที่เป็นเรื่องราวต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ชาวราศีกันนะคะเรื่องการงานเนี่ยโปรเจกต์ที่รับผิดชอบก็เริ่มขยับไปข้างหน้าแล้วมันจะเป็นเหมือนโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นส่วนที่ยิบย่อยของโปรเจกต์ใหญ่ซะมากกว่านะคะช่วงนี้เนี่ยประเด็นที่จะมีก็คือลูกน้องประเด็นที่เกี่ยวกับคนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันแออัดแล้วอึดอัดมากหรือว่าอาจจะมีคนที่แบบเอ้ยจะออกหรือไม่ออกยึกยักยึกยักอยู่เนาะแล้วหลังจากนี้นะคะเขาอาจจะออกหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในแผนกอื่นเกิดขึ้นได้เนาะเรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกันซึ่งเป็นการเงินที่ไม่ใช่การเงินส่วนตัวนะการเงินที่อยู่ในงานก็อาจจะอ้อนขออะไรเจ้านายได้บ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะต้องรอหน่อยช้าหน่อยอาจจะเป็นแบบช่วงปลายเดือนนะคะแต่ว่าเราจะต้องทำให้เขาเห็นก่อนเนาะว่าสิ่งนี้มันมีปัญหาจริงๆคือแสดงออกให้มันเห็นนะว่ามันมีปัญหาตรงนี้นะคะก็เรื่องงานเนี่ยมองว่ามันจะเป็นในเชิงเทคนิคที่มันมีปัญหาซะมากกว่าเนาะแล้วก็พิมพ์บอกเลยว่าหลังจากนี้อีกประมาณ 1-2 เดือนน่ะชาวราศีกันก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องการปรับเปลี่ยนในแง่ของการงานการโดนส่งเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยสำคัญหรือเราอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญนะแต่ว่ามันอาจจะสำคัญก็ได้เรามีปากเสียงน้อยนิดนึงในช่วงหลังจากนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะในช่วงหลังจากนี้นะคะชาวราศีกันเตรียมตัวเตรียมใจหน่อยเนาะช่วงหลังจากนี้ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยก็คือหนักพิมพ์พูดเลยว่าชาวราศีกันจะแบบหลุดออกจากมรสุมประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะเกือบ3เดือนเลยนะที่แบบปัญหาด้านการงานมันจะแบบคนละเรื่องเลยนะแล้วมันก็จะมาทุกเดือนอย่างเงี้ยจนถึงพฤษภานะคะเพราะฉะนั้นกัดฟันไปจนถึงพฤษภาเนาะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเหมือนบ้านเช่นประกันบ้านก็ได้นะมันพูดถึงการซ่อมแซมแก้ไขแล้วก็มีผสมกับคำว่าระยะยาวเนาะอยากให้ระวังเรื่องฟืนไฟในบ้านหน่อยหรือว่าช่วงนี้เราไปซื้อประกันที่เกี่ยวกับฟืนไฟก็ได้เนาะเพราะว่ามันจะได้เหมือนแก้เคล็ดมันมี keyword พวกนี้ผสมอยู่ในนี้แล้วนะคะต่อมาค่ะเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีกิ๊กคือยังไม่มีแฟนนะแต่ว่ามีกิ๊กก็คือมีคนที่มากุ๊กกิ๊กกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่คิดว่าหลังจากเนี้ยหลังจากคุยกันไปแล้วอ่ะไอการคุยกันมันเริ่มกลับมาดีแล้วจากก่อนหน้านี้ถอยแต่ไอความรู้สึกอ่ะมันคนละส่วนกับการคุยกันนะซึ่งมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันหายไปแล้วไอเมจิกต่างๆที่มันมีในช่วงก่อนหน้านี้ประมาณนี้นะคะช่วงนี้ความรักเนี่ยจริงๆคิดว่าอาจจะยังไม่สมหวังสักเท่าไหร่เนาะก็ยังไม่เชียร์จริงๆอย่างราศีกันเนี่ยพิมพ์เชียร์ตอนปี2565ตอนเมษานะคะมันจะมีดาวดวงนึงที่ทำให้เจอคู่เนาะและเป็นดาวคู่ครองของคนราศีกันด้วยเข้ามาในช่องคู่ครองก็คือดาวพฤหัสนะคะเขาจะเข้ามาช่วงเมษาเพราะฉะนั้นก็รอหลังจากนั้นเป็นต้นไปอาจจะดีกว่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงประมาณปลายมีนาคมก็อาจจะมีคนหน้าตาดีสักคนเข้ามาอยู่เหมือนกันนะเป็นคนหน้าตาดีดุๆเนี่ยแต่อย่างที่บอกว่าดาวดวงนี้เวลาดาวมันจรอ่ะมันจรมาตรงนี้แบบเดือนนึงอ่ะมันก็อาจจะอยู่เดือนเดียวพิมก็ไม่ค่อยเชียร์ขนาดนั้นเนาะส่วนคนมีแฟนนะคะช่วงนี้เนี่ยเรื่องความสัมพันธ์อ่ะก็อาจจะต้องระวังหน่อยนึงต่อจากช่วงก่อนๆเพราะความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่มกลับมาคุยกันรู้เรื่องเองมันเพิ่งเริ่มกลับมาดีนะคะตอนนี้อาจจะมีประเด็นหน่อยนึงที่ คนรักหรือตัวเราอาจจะไม่สบายใจเช่นแฟนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานมีลูกน้องใหม่ๆเข้ามาต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องเกี่ยวกับคนเอ๊ะเขาจะชอบกันหรือเปล่าหรือว่ามันมีคนเข้ามาเยอะเกินทำให้ฝั่งเขาและฝั่งเราระแวงหรืออะไรลักษณะนั้นได้นะคะต้องระวังเรื่องความรู้สึกกันเยอะๆเพราะช่วงนี้ความสัมพันธ์มันยังดีอยู่แหละแต่ความรู้สึกข้างในมันหายไปประมาณนึงแต่นอกจากนั้นนะคะช่องที่เรียกว่ากิ๊กอะค่ะมันแปลว่ามีลูกหรือว่ามีน้องหมาน้องแมวได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มี plan ว่าอยากลองมีลูกก็ลองดูระหว่างช่วงนี้เนาะมีโอกาสที่จะมีได้เหมือนกันส่วนใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเพิ่มในช่วงนี้นะคะก็เลี้ยงได้นะคะแต่ระวังหน่อยเพราะว่าหลังจากช่องนี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเจอช่องไม่ดีที่มันเรียกว่าอริเนาะแสดงว่าถ้าสมมติว่ามันมีน้องหมาน้องแมวแบบเอามาเลี้ยงแล้วระวังว่าไปเจอน้องหมาน้องแมวป่วยหรือว่ามีเหตุให้ต้องเสียเงินที่เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ไปนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ